เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับ DUCKOHM อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมี Suzuki GSX L8 มาให้ชมกันนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่พูดเองนะครับผมจะถามเจ้าของรถนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับคุณเจ้าของรถครับผม
ครับผม
อย่างแรกนะครับ
ก็จะเป็
เจ้าของรถแนะนำเลยครับผมมีอะไรบ้าง
นชิวหน้าครับ ของ MRA ครับ
ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าของ MRA นะครับ
ใช่ ตรงแล้วก็จะมีน็อตของโปโบ
น็อตของ Probo และ
อุดกระจกของโยชิมูระครับ
เป็นลายคาร์บอนนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
อย่างที่2นะครับ
ก็จะเป็นปั๊มเบรกอิตาลี
เบมโบ
ก็จะมีน็อตไทเทแต่ง
โอ้สวยงามนะครับทุกคนนี่ไม่รู้เห็นเปล่านี่และ
ใช่ครับแต่ว่าผมใช้กระปุกเดิมเพราะมันใหญ่
กระปุกเดิมนะครับนี่
ใช่ครับ
สวยงามมีที่ กันน้ำมันเบรกด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีครอบถังคาร์บอน
ครอบถังคาร์บอนนี่ซื้อมาชุดหนึ่งนี่แพงไหมครับเนี่ย
โอ้โห หนักเอาเรื่องอยู่ฮะ
โอ
แล้วก็จะมี
้
กันเขานะ กันถัง
กันถังตรงนี้นะครับผมกันรอย
ครับผมแล้วจะมีครอบเฟรมคาร์บอน
ครอบเฟรมคาร์บอนนะฮะ
พักเท้าคาร์บอน
พักเท้าคาร์บอนโอ้พักเท้าผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยสวยมากเลย
ใช่ครับ สวิงอาร์มคาร์บอน
สวิงอาร์มคาร์บอนนี่นะครับทุกคน
ครับ แล้วก็บังโคลนคาร์บอน
บางคนโอ้นี่บังโคลนคาร์บอน
ท่อจะเป็นอาคา GP แท้ครับ
อ๋อ Akrapovic
ใช่ครับ GP แท้
GP แท้นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
สวยมากครับผม
ท้ายสั้น
ท้ายสั้น
เป็นแบบทะเบียนพับได้
แบบทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวของโกโซ่
โคโซ่
ใช่ครับ แล้วก็มีครอบตูดเพราะว่า
ครอบตูดมดนะครับ
ผมขับคนเดียว
คนโสดนะครับก็เป็นครอบตูดมดนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของ เอาหมวกด้วยไหมฮะ
เอาหมวกด้วยก็ได้ครับ
หมวกเป็น AGV Pista ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยววันหลังจะรีวิวหมวกแยกอีกทีหนึ่งนะฮะว่า มีข้อดียังไงบ้างสำหรับหมวกราคา 50,000 บวกนะครับผม AGV Pista
ก็คือหมวกก็
เอาละครับ
จะมีเป็นนะครับ เป็น มีฟิล์ม
นะครับมีฟิล์ม
ครับผมก็คือติดฟิล์มรอบอันเลย
ติดที่หมวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับกันรอยครับผม แล้วก็
อ๋อ
จะมีบลูทูธฝั่งนู้นครับ
บลูทูธนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีบลูทูธนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็น คลัตช์ของ TWM
คลัตช์นะครับมือคลัตช์ใช่ไหมครับของ TWM นี่
ใช่ครับแต่ ให้มันบังอยู่นะ
นะครับทุกคนมันอาจจะมืดหน่อยนะ
ใช่ครับ
เจ้าของเขาเปิดให้เราดูแล้ว
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นกันสะบัดนะครับ เป็นของโอลิง
เดี๋ยวกันสะบัดเดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของรถนะครับโดยการหยิบ ไฟฉายมาฉายเองเลยนี่ กันสะบัด
ของเดิมจะเป็นไฟฟ้าครับ
ของเดิมเป็นอะไรครับผม
เป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
กันสะบัดของโอลินอ๋อสวยมากเลยนะครับก็คือใส่แทนเลยใช่ไหมครับเจ้าของรถ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูเรือนไมล์หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างหน้าตาเรือนไมล์
ก็ได้
โอ้โห เรือนไมล์ซูเขาให้สวยขนาดนี้เลยครับเนี่ย โอ้สวยมาก นี่เรือนไมล์สวยมากนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
L8
ใช่ ส่วนพวกไฟลงไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมครับ
อ๋อไฟเลี้ยวเดิมนะครับยังเน้นเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าผมมันสุดมันใหญ่มันสวยดี
และยางใช้ของอะไรครับเนี่ย
ยางใช้ของ
ใช้กับรถตัวแรงขนาดนี้
Pirelli ครับ
Pirelli รุ่นอะไรเอ่ย
Rosso 2ครับ
Rosso 2 feel เป็นยังไงบ้างครับเจ้าของรถจากความรู้สึก
ดีเลยครับสำหรับผมนะดีเลย
Rosso 2
ใช่ครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม
หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมความสวยของ L8
A few moments later.
นะครับต่อมานะครับผมก็ได้ขอเจ้าของรถนะครับให้ลองติดเครื่องให้ฟังนะครับว่าเสียงท่อ L8 เป็นยังไงบ้างนะครับ
L8 นี่ดีที่กดครั้งเดียวครับ ไม่ต้องกดแชร์
กดครั้งเดียวนะครับผมนี่ เพราะมากนะครับผม ลองสักนิดหนึ่งครับเจ้าของ โอเคครับผมพอแล้วเสียงเพราะมากนะฮะ เจ้าของเขาติดได้แค่นี้จริงๆครับไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าของสถานที่เขาจะในประเทศเราได้นะครับผม
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้ก็ มาถึงให้ชมหมวกกันนะครับผมหมวกเป็นของอะไรครับคุณเจ้าของ
AGV Pista ครับคาร์บอน
โอ้คาร์บอนนะฮะ
ใช่ครับ
เจ้าของรบกวนหยิบให้ผมดูหน่อยได้ไหมเอ่ยแบบว่าพลิกให้ผมดูมุมอื่นๆหน่อย
นี่ครับ
นี่นะครับโอ้สวยมากนะครับ
ยุงเยอะหน่อยฮะ
อ๋อยุงเยอะหน่อยครับผม
แล้วก็จะมีบลูทูธของเซน่าครับ
บลูทูธของเซน่านะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้คือติดฟิล์มรอบหมดเลย
โอ้
กันรอยหมดทุกอย่างเลย ใช่เพราะกลัวหินดีดด้วย
อ๋อแจ๋วครับแจ๋ว
แล้วก็มีชิวหน้าแต่งครับ
โอ้สวยครับสวยแต่ยุงเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ย
ชิวหน้าดำ ใช่ครับ <laughs> กลางคืน
แต่กลางคืนมองเห็นไหมครับใส่กลางคืนมองเห็นไหมเอ่ย
มองเห็นชัดชัดเจ๋วเลยฮะ ใช่ครับ
เป็นชิลอันนี้เป็นใสไหมเอ่ยหรือว่า smoke ครับ
เป็น smoke ครับ
อ๋อเป็น smoke
แต่มองได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช่ ถ้า
โอ้แต่นี่ไงเห็นหน่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเบิกใหม่ทั้งหมดนี่ รวมติดฟิล์มนะครับ แล้วก็รวมบลูทูธประมาณ
เท่าไหร่เอ่ย
50,000 กว่าๆครับ
<gasps> โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่ครับ
มือผมสั่นมือผมสั่นห้ามมือผมที
ใช่ครับ ถ้าเบิกใหม่ประมาณ50,000 กว่าๆเพราะว่าหมวกอย่างเดียว 43,000
ครับ
บลูทูธอีก 5,500 ชิวหน้าอีกประมาณ 3,000 3,500
โอ้
แล้วก็มีฟิล์มอีกประมาณ 4-5,000 ครับ
อันนี้เกรดแบบว่าลงสนามเลยใช่ไหมครับหมวกใบนี้
ใช่ครับใช่ แล้วก็เขาจะมีสายน้ำให้ด้วยแต่ผมไม่ได้ใส่มา สายน้ำแบบท่อตรงนี้
อ๋อ
ต่อได้
ก็คือ ขับไปไกลๆหิวน้ำก็กินได้เลยอ๋อ
กินได้เลยฮะถ้ามี เป้ที่เป็นน้ำใช่
มีเป้กระเป๋าน้
คือมันใช้ในสนามแข่งได้เลยครับ
โอ้
ใช่ อย่างสมมติว่าถ้า
โอ้คุณภาพนะครับเนี่ยใบนี้
เขา นักแข่งลืมหมวก สามารถมาซื้ออันนี้ไปใช้ได้เลย
อ๋อ <laughs> สุดยอดครับแหมไม่ธรรมดาใบนี้สวยมากฮะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเรื่องลมมันดีมากเลยฮะ แต่ถ้าเรื่องเสียงลมอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ถ้าสำหรับคนที่ชอบเงียบๆ ใช่ครับ
ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเร็วและไม่ได้ซีเรียสเรื่องลม
ใช่ครับ
อุ๊ยมีหางสเกิร์ตหลังด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้สวยมากดูสิทุกคน
มีสปอยเลอร์นะฮะ
Made in Italy แล้วถุงมือครับ
แล้วก็
สีทำไมเอ๊ะสีเดียวกับหมวกเลย
ใช่ครับถุงมือ
ไหนลองเจ้าของบอก
นี่ครับ
ถุงมือหน่อยครับว่า
ถุงมือเป็นของไดเนสครับ
ไดเนส
ใช่เป็นคาร์บอน
โอ้เป็นคาร์บอนนะฮะ
ใช่ครับเบิกใหม่
กาดเป็นคาร์บอนเบิกใหม่เท่าไหร่เอ่ย
เบิกใหม่ ผมจำไม่ได้
เผื่อใครสนใจนะครับ ไปซื้อมาตำกันได้
ผมเคยไปบางที่ก็ขาย4-5 พัน6,000วันนะครับ
โอ้
ใช่ครับ
ไดเนสนะครับ
ถุงมือ
โอ้ราค
ตอนนี้ราคาผมไม่รู้แล้วว่ามันเท่าไหร่
าคุณภาพมากเลย
ใช่ครับ
โอเคครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาสรุปกันเลยดีกว่าว่าอนาคตนะครับ เจ้าของจะทำอะไรเพิ่มกับคันนี้บ้าง
ก็ จะมีโช้คหลัง Öhlins ครับ
โช้คหลัง Öhlins นะครับ
แล้วก็โช้คหน้า Öhlins
เพราะตอนนี้เป็นโช้คเดิมอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับเป็นโช้คเดิมอยู่แล้วเป็นโช้คหน้า Öhlins ครับ
โช้คหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นของ Öhlins นะครับ
ใช่ครับแล้วก็แผงคอ
แผงคอ
เปลี่ยนเป็นอลู
อ๋อ ก็จะคือจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีกันแข้ง ของ GB
กันแข้งนะครับผมของ GB
ใช่ที่ผมอยากใส่เพิ่มใช่ครับ
Racing
แล้วก็เกียร์ยงกิเลต
เกียร์ยงกิเลตนะครับ ผมขอสอบถามเจ้าของนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ใช่ ครับ
การที่จะเปลี่ยน แผงตรงนี้
ครับ
เพราะอะไรครับ หรือว่าเพราะความสวยอย่างเดียวเลย
ถ้าสำหรับผมอะผมไม่รู้ว่าดียังไงแต่ผมชอบเพราะความสวยมันดูดิบๆดีตามสไตล์
ของ
คนบ้าคนบ้าขี่ซู
คนบ้าขี่ซูนะฮะ
ผมเห็นว่ามันดิบๆดีก็เลยจะทำให้อันนี้ไป
ให้มันดูเข้าธีมกับรถ
ใช่ครับตามสไตล์คนบ้าเลย
แล้วส่วน เกียร์โยง
เป็นของ Gillette ครับที่ผมอนาคตว่าจะเปลี่ยน
กินอ๋อกินเลต
ใช่ครับเพราะว่าการท่านั่งมันจะได้ ดีขึ้นด้วยการขับขี่ด้วย
ในการขับขี่ที่
smooth ขึ้นดีขึ้นการเข้าโค้งก็โค้งจะดีขึ้น
smooth ขึ้น ครับผม
ใช่ครับก็จะมีประมาณนี้
โอเคครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อนาคตว่าคันนี้จะทำอะไรเพิ่มอีกบ้างนะฮะ
A few moments later.
ให้เจ้าของรถได้ฝากร้านกันหน่อยดีกว่าว่า
ก็ผมขอฝาก MB Red Car นะครับที่ขายปลอกกันสั่นของรถยนต์
ครับผม
แล้วก็อุปกรณ์แต่งของรถยนต์ครับมีทุกอย่างเลยอยากให้ทำอะไรมีหมดทุกอย่างเลยครับ ใช่ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ของน้องโมไว้นะครับผมเผื่อใครสนใจเกี่ยวกับอะไหล่รถ
ได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถเล็กนะครับ รถเก๋งทั่วไปอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้าไปได้นะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณน้องโมมากครับ
ครับ
ครับผมนี่เลย L8 สุดสวยของน้องโมนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับผม